ใครจะเดินมาวันศุกร์ก็ลองดูนะครับความสุข มีนัดที่นี่นะครับแล้วก็ต่อด้วยวันเสาร์อาทิตย์นะครับเนี่ย พุธจันทร์อังคารสองวันนะครับพุธจันทร์อังคารสองวัน สำหรับสมาชิกที่จะสอบถามเกี่ยวกับห้องนะครับ ห้อง หรือว่า จะเข้ามาค้าขายที่ฟิวเจอร์แห่งนี้นะครับเนี่ย เข้ามาได้นะครับสอบถามได้นะครับสอบถามได้ แต่ตอนนี้สมาชิกก็ทยอยกันมาเรื่อยนะครับเนี่ย
ก็วันนี้ก็คนบางๆหน่อยนะครับผม ก็เริ่มมีมุงกันแล้วครับข้างหลังนะครับเริ่มมีมุงกันแล้วนะครับ ลองต่อดูได้พี่นะ เอาหกบาทแล้วกันพี่ หนังสือสี่พันพี่ต่อดูนะพี่นะ แป๊บนะครับพี่ ดูนะครับพี่ พี่ไม่พิเศษเลยเหรอพี่มีไหม
ร้อน ใส่ได้เลย
นี่นะครับพี่ขอบคุณครับ ได้มาแบบนั้นเลยพี่ ดีครับ พี่ดอฟกาแฟยัง ถามได้นะครับ นั่งขายก่อนครับเช้าๆเดี๋ยวสักพักค่อยออกล่ากันต่อ นะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับวันนี้เงียบเหงานิดนึงเนาะ ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็เป็นเช้าวันพฤหัสนะครับ ก็ขณะนี้ก็เวลา หกโมงนิดๆนะครับผม ก็ เหมือนเดิมนะครับเพราะผมเช่นเคยนะครับวันนี้ก็พามาเที่ยวที่ปทุมนะครับผม ก็วันนี้ก็คนบางนิดนึงนะครับก็อย่างที่ ได้เห็นภาพบรรยากาศไปเมื่อช่วงเช้านะครับเมื่อช่วงเช้ามืดแล้วก็ ช่วงท้ายคลิปก็จะมีบรรยากาศช่วงสายๆ ก็ตอนนี้ก็คนก็เริ่มทยอยกันมานะครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับผม ฝากด้วยแล้วกันนะครับผมเพื่อนๆท่านใดนะครับผม ที่เดือดร้อน พระเครื่องช่วยท่านได้นะครับหรือท่านมีมีเพื่อนหรือญาติพี่น้องนะครับที่เขาเดือดร้อนแล้วเขามีพระเครื่องอยู่นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเหรียญคณาจารย์ต่างยอดนิยมต่างๆนะครับผมเครื่องรางของขลังนะครับผม เอ่อหลวงปู่โต๊ะหลวงปู่ทิมนะครับผม เรายินดีนะครับผมถ้าท่านจะนำพระมาแบ่งปันให้กับผมนะครับผม เรารับจบให้ทุกเคสนะครับผมถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าเรา สามารถช่วยเหลือท่านได้นะครับผม ถ้าเราซื้อได้เนาะเราก็ นะครับก็จะพยายามนะครับผม นะครับก็ส่วนช่องทางการติดต่อหาผมนะครับผม ก็ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับผมด้านล่างนี้นะฮะ อ่าครับผม ก็ สำหรับช่องทางการติดต่อนะครับผม เอ่อ ตามช่องทางที่ขึ้นเนี้ยคือ เป็นบัญชีเดียวทั้งหมดนะครับผมติดต่อผมได้โดยตรงนะครับ มีแค่เบอร์โทรเนาะจะมีแค่สามเบอร์นะครับก็เป็นสามเบอร์ตรงเช่นกันนะครับผม ก็ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆแฟนเพจ เอฟ ซี ท่านใดนะครับทุกท่านนะครับที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ เลื่อนผ่านมาเจอฟีดนี้นะครับผมรบกวนด้วยนะครับผม ช่วย กดปุ่มทางด้านขวามือนี้ให้ผมด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกดติดตามกดหัวใจ กดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์กด repost ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานให้ผมต่อไปนะครับผม ไปครับเรามาตามผมไปทำงานกันแล้วก็เรามาดูกันว่าวันนี้ผมจะได้อะไรกลับมาแบ่งปันเพื่อนๆบ้างหรือเปล่า นะครับหลังจากที่หลายๆวันมาก็ไม่ได้ลงแบ่งปันให้เพื่อนๆเลยเพราะว่าได้ของมาก็ ส่งเลย เราวันนี้มาดูกันนะครับว่าผมจะมีอะไรมาลงแบ่งปันให้เพื่อนๆหรือเปล่านะครับผม ก็ไปครับตามไปดูบรรยากาศ ช่วงสายๆกันครับ ไป
เป็นไงบ้าง ได้ไหมได้ไหม
เพิ่งได้เมื่อกี้เลยพี่ เท่าไหร่พี่
พันหนึ่ง ต่อมา แหมดูง่ายตาย
พาน่ารักอยู่พาน่ารักอยู่พี่
แหมดูง่าย เดิมเดิมจากวัดเลย
แล้วอย่างเงี้ยพี่ถามไปแล้วเนาะ
ฮะ
อย่างเงี้ย
อันนั้นพันหนึ่งกับพันหนึ่ง แทงต่อมา ไม่ต้องซีเรียส พวกกัน แบ่งไป
เออ
อะไรแบ่งได้ก็แบ่งไป
ถามได้นะครับ
ลอตเตอรี่เหรออันนี้คือเกินแล้ว
พี่เจสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ ได้ครับไหมครับ
ไม่ได้อะไรเพิ่งออกเดินครับ